สวัสดีครับ ผม MILE NOIRNESS วันนี้จะมารีวิว HGBD Re:Rise Marsfour Weapons นะครับผม ซึ่งเป็น part เสริมอาวุธให้กับ Marsfour Gundam นะครับผมหรือตัวอื่นได้ด้วยนะครับผมไปเริ่มกันเลย และนี่ก็คือของทั้งหมดอยู่ในกล่องของ Marsfour Weapons นะครับผม ก็จะมีทั้ง part อาวุธ และก็ part อื่นๆด้วยนะครับผม โอเค ดูกันว่ามี part อะไรบ้างนะผมเริ่มจากที่ส่วนตรงกลางก่อนนะครับผมเป็น part อะไหล่เสริมนั่นเองนะครับผมเป็น part backpack เสริมนั่นเองนะครับผม ซึ่งที่ส่วนนี้เป็นเด่นแน่นอนนะครับผม ซึ่งที่ส่วนนี้จะเหมือนของกันดั้มนะครับผม แต่ว่าขอให้มาในกล่องเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่มีคอกันดั้มนะครับผม แต่ว่าถือว่าโอเคนะก็ถือว่ามีปัญหานะครับผม แต่ว่าสามารถติดตัวอะไรก็ได้นะครับผม แต่ว่าต้องดูด้วยว่าจอยมันตรงกันไหมนะครับผม อ่า จะมีสองรูที่ติดนะครับ ต่อมา part ที่สองจะเป็น part อะไหล่เสริมนั่นเองนะครับผม เป็น part อะไหล่เสริมนะครับผมให้กับผู้ไปพอดต่างๆนะครับผม สามารถโบได้ทุกสถานการณ์นะครับผม ต่อมาเด่นหลักคือ Marsfour Weapons นะครับผม อ่า จะมีอาวุธมาให้นะครับผม ดาบสามเล่มนะครับผม ดาบแบบนี้นะครับผม ซึ่งจะมีรูเสียบตรง booster ของคอกันดั้มนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เสียบได้นะ ซึ่งค่อยมาให้เป็น part อะไหล่เสริมสำหรับคนที่ไม่มีคอกันดั้มนะครับผม ซึ่งติดได้นะ จะมีรูเสียบตรงสี่เหลี่ยมนะครับผมอ่ะเห็นไหมจะมีรูเสียบอย่างเงี้ย เสียบเข้าไป ชึบ อ่า ใส่ได้เลยนะครับผม โอเคใช้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าออกได้นะ อ่า เห็นไหมออกได้เลย มีปัญหานะครับผม ซึ่งดาบจะมีทั้งหมดสามเล่มด้วยกันนะครับผม ซึ่งออกได้นะครับผม จะมีรูเสียบเอาไว้นะครับผม อันนี้ดาบใหญ่นะครับผม ซึ่งจะบอกว่าดาบนี้จุดเด่นดีมากนะครับผม แบบนี้นะครับ แต่ว่าสามารถออกได้นะ ซึ่งจะมีชิ้นส่วนเป็นขวานเล็กนะครับผม ซึ่งซ่อนเอาไว้นะครับผม ถือว่าโอเคนะ นะครับสำหรับอาวุธนี้ แต่ว่ามาพออันนี้โอเคใช้ได้นะครับผม เป็นดาบสองเล่มเหมือนกันนะครับผม ซึ่งโอเคใช้ได้นะครับผมให้มาคู่กันนะครับ แบบนี้นะครับผม วิธีการติดก็จะมีสองรูนี้นะครับผม จะมีติดตรงนี้นะครับผม เห็นไหมมีรูติดชุบ อันนี้ก็เช่นกันนะครับผม ติดชุบ แล้วก็เป็นดาบใหญ่ครับผม จะมีติดตรงกลางนะครับผม ติดตรงไหนก็ได้ตามใจชอบนะครับผม ฝั่งไหนก็ได้เลย แล้วแต่สะดวกนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผม โอเคครับ ผมนำเจ้า Marsfour Weapons นะครับผม ติดไว้ใส่ด้านหลังของ Earth ทรี กันดั้มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถือว่าติดใช้ได้นะครับผม ถึงแม้จะไม่มี Marsfour Gundam นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าติด Earth ทรี ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ด้านหลังก็แบบนี้นะครับผม โห สวยงามนะครับผม ติดใช้ได้เลยนะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม กับเจ้าตัว Earth ทรี Gundam ที่ติด Marsfour Weapons นะครับผม เอาละครับก็จบกันแล้วสำหรับ High Grade Builder Re:Rise Marsfour Weapons นะครับผม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม หากผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ ไว้ที่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ